ชมสวนกล้วยไม้กันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นโนบิเล่คุณผู้ชม อันนี้คือหน่อใหม่ที่ออกมาปีนี้เขียวมาก เขียวมะนาวมากครับ ดูโคนส้มๆนะ เหมือนจะเน่าเลยคุณผู้ชม <laughs> เหมือนจะเน่าเลย เดี๋ยวผมจะย้ายไปแขวนไว้ข้างบนแล้วครับ เพราะว่าช่วงก่อนผมเอาหลบฝน ฝนตกหนักมาก ผมเอาเลยเอาหลบฝนไว้ แล้วทีนี้ลำรู้สึกว่าลำเหมือนมันจะส้มๆนะ เหมือนจะเน่าโคนหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่เอื้องสายครับ สายเชียงใหม่ อันนี้สายหลวงฟิลิปปินส์คุณผู้ชม หน่อดกมาก ยังมีขายอยู่นะครับ กระเช้าละสองร้อยห้าสิบนะคุณผู้ชม อันนี้สองกระเช้านะครับ กระเช้าหนึ่งก็มีอยู่ประมาณ สี่ ห้า หก สายคุณผู้ชม สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูสายหลวงฟิลิปปินส์ เฟิร์นก็งามนะครับ เฟิร์นกระเช้าสีดา สายม่านใต้ อันนี้สายจะเล็กหน่อยนะคุณผู้ชม โห แดดออกแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพามาลอดซุ้มเฟิร์น ฝั่งนี้มันจะรกๆหน่อยนะครับคุณผู้ชม มันจะรกๆหน่อย อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของโรงเรือนนะ ฝั่งที่ออกอากาศบ่อยๆก็จะอยู่ฝั่งนู้น เหมือนมันมีทางเดินสองทางอะสวนผม โรงเรือนผมอะ อันนี้เป็นเฟิร์นกีบแรดนะครับ เป็นเฟิร์นป่ากีบแรด เขียวไปหมดเลยคุณผู้ชม มีหญ้ามีอะไรขึ้นเต็ม สิงโตก็สวยนะ ยังมีอยู่นะครับ สิงโตดอกแดง สองร้อยห้าสิบบาท ฝนตกไม่หยุดเลยคุณผู้ชม บ้านผม มันเป็นอะไรที่แบบว่า โอ้โห เหมือนไม่เคยตกเนาะ สายน้ำนมข้าวครับ หน่อสวยแล้ว อันนี้เป็นโฮย่าป่าคุณผู้ชม ดอกแปลกดีเหมือนหัวเข็มหมุดเลยครับ อันนี้อยู่ในโฮย่านะครับ เป็นตระกูลโฮย่า ดอกเหมือนหัวเข็มหมุดเลยคุณผู้ชม แหลมๆเนาะ แปลกดีไม่ค่อยเห็นที่ไหน โฮย่านี้ เป็นกระจุกเหมือนดอกพุธเลยคุณผู้ชม ดูดอกเขา แปลกดีครับ ออกหลายช่อแล้วว่าจะถ่ายให้ดูก็ไม่มีเวลาเลย ใบหลวง ใบเหลืองเต็มเลย ได้เวลาสำรวจสวนแล้ว ฝั่งนี้มันก็จะเขียวๆหน่อยนะ ม่อนไข่ยังมีอยู่นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคุณผู้ชม ม่อนไข่มีทั้งใบกลมใบไม่กลมเนาะ คล้าๆกันไป ช่วงนี้มันเป็น ไม้ที่แบบเลี้ยงแล้วคุณผู้ชม ไม่ค่อยมีให้คัดเยอะนะ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เลี้ยงแล้วรากเดินดีแล้วครับ สนใจอะไรก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก อันนี้เป็นสิงโตรวงข้าว สวย สองร้อยห้าสิบ นะครับ คำป๊อกลาว หน่อกำลังฟูเลยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นพวงหยกแคระคุณผู้ชม ดกมากหน่อมัน เหมือนผักบุ้งเลยคุณผู้ชม เนี่ยครับดอกเขา พวกนี้จะออกดอกตลอดนะคุณผู้ชม พวงหยกแคระเนี่ย จะออกบ่อย มีขายอยู่นะครับ กระถางสองร้อยห้าสิบ นี่คุณผู้ชมดอกเขา อันนี้ผมจะใส่กระถางไม้ไว้ ที่ขายเป็นพลาสติกนะครับ อยู่ข้างบนเนาะ พวกนั้นเป็นกระถางสองร้อยห้าสิบ เป็นกระถางพลาสติก ลำก็เริ่มอ้วนแล้วครับ เขียวๆใสๆเนาะ เหมือนหยกเหมือนอะไรเลยคุณผู้ชม อยากได้อะไรก็โทรมา อันนี้พวกนี้จะเป็นต้นปรงนะครับ ผมเอามาชำๆไว้ แล้วก็ไม่ได้ปลูก ออกเยอะมาก สายม่วงเวียดนาม พวกนี้เป็นฟ้ามุ้ยนะครับ ฟ้ามุ้ยหลวงหอย นี่คุณผู้ชมคลองหลังบ้าน น้ำแดงมาก วันนั้นน่ามาถึงถังสีน้ำเงินนี่เลยนะครับ ใกล้ๆนี่เลย แต่ พอฝนห่างทิ้งช่วงไปประมาณสัก ห้าหก ชั่วโมงอะน้ำก็เริ่มลดแล้วคุณผู้ชม น้ำจะเป็นสีแดงน้ำมันจะมาจากบนดอย บนดอยนะครับ เป็นน้ำภูเขาเนาะ น้ำสีออกแดงๆคุณผู้ชม แต่ตอนนี้แห้งอะ สถานการณ์เริ่มปกติแล้วครับ อยู่ข้างล่างละ อันนี้เป็น กุหลาบแม่เมยนะครับ ยังมีอยู่นะครับ สองร้อยห้าสิบ เอ้ย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สนใจอะไรก็โทรมานะจ๊ะ กุหลาบแม่เมย ยังมีอยู่นะ คำผักปาบครับ สองร้อยห้าสิบ บาท ฝั่งนี้ไม่ค่อยได้ออกอากาศนะคุณผู้ชมไม่ค่อยได้มาถ่ายฝั่งนี้ อันนี้เป็น คำผักปาบนะครับ สองร้อยห้าสิบ นะครับ นี่ก็คำผักปาบสวยแล้วคุณผู้ชม รากเกาะดีแล้วครับ นี่ ไม่ตายแล้วครับ ซื้อไปได้เลย ปลูกได้แหละ เออ ไปแขวนได้เลย ไม่ตายแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นสายเชียงใหม่คุณผู้ชม สายยาวมาก เขียวๆคุณผู้ชม เขียวๆ ดอกคงอลังการมากคุณผู้ชม สายยาว ช่วงนี้กำลังเป็นใบนะครับ มีใบเนาะ เดี๋ยวประมาณสักสิ้นปีเขาก็จะทิ้งใบละ ก็จะใกล้ออกดอก ช่วงนี้ก็บำรุงต้นไปก่อนเนาะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคุณผู้ชม อยากได้กระถางไหนชี้มาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก ที่เป็นเชื้อราเราก็มีคุณผู้ชม ใบเหลือง ร่วง นี่ก็เป็นนี่ เชื้อรา ต้องย้ายออกนะครับ แล้วไม่ต้องเด็ดออก เด็ดออกก็ได้ ย้ายออกก็ได้ นี่บ้าน นกคุ้ม เยอะเหมือนกันนะ ตรงนี้ นกคุ้มก็มีขายนะคุณผู้ชมเป็นกระถางนะครับ สองร้อยห้าสิบ เนาะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู อันนี้เป็นสิงโตครับ ที่ปลูกไว้ครั้งที่แล้ว นี่ชุดนี้ เป็นกระถางแบบนี้นะครับ นี่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ หลายหัวนะ หลายเง่านะ ถอดกระถางส่งนะครับ นี่ครับ ใบลายๆสวยๆ สองร้อยห้าสิบ บาท ข้างหลังก็จะเป็นไม้พวกแบบ ไม้ที่ขายไม่ออกเนาะ เราก็จะพักฟื้นไว้ ช่วงนี้บางพื้นที่ส่งได้แล้วนะครับเนาะ แต่ว่าบางพื้นที่ก็ยังส่งไม่ได้นะครับ ลูกค้าสนใจอะไรก็โทรมาได้นะ ยังมีอีกหลายอย่างอยู่นะครับ หนวดพราหมณ์ เอื้องสาย คำผักปาบ สายน้ำผึ้งไทยก็มีนะครับ นี่นี่สายน้ำผึ้งไทยสายอวบๆคุณผู้ชม สายอวบๆเลย หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เริ่มงามแล้วครับ เอาไปดูแลต่อได้เลยนะ นี่เอื้องนิ่ม เอื้องนิ่มสุเทพ ผมมัดใส่ไม้ไว้เล็กๆ ก็เขียวดีนะคุณผู้ชม รากก็เริ่มงอกแล้วครับ คำผักปาบก็น่ารักดีสวยเนี่ยคุณผู้ชม รากเกาะดีแล้วนะครับ นี่เอื้องนิ่มสุเทพดอกเป็นแบบนี้ สีออกเหลืองๆเนาะ เหลืองๆขาวๆ ได้กลิ่นหอมอะไรอ่ะ หอมอะไรแปลกๆ นี่ก็จะเป็นพวก ฟาแลนเนาะ ฟาแลนป่าที่ผมปลูกครั้งที่แล้วคุณผู้ชม ออกใบงามแล้วครับ งามแล้วนะ อ่า ช่วงนี้ของส่งได้แล้วนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สั่งของไว้ก็รบกวนโทรมา confirm กันนิดนึงนะครับ หลังจากห่างหายไปนานเนาะ โทรมา confirm ว่ายังเอาอยู่นะ ยังรออยู่นะ จะได้รีบจัดส่งให้นะครับ บางทีก็นานเกินไป เพราะว่าช่วงก่อนอะประมาณสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย คือขนส่งเขาไม่รับพัสดุเลยอะครับ ผมก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ส่งให้ จากวันนี้บางพื้นที่เริ่มส่งได้แล้วนะครับ หากสนใจอะไรก็โทรมาได้เลย โอเคนะครับ วิดีโอนี้พอเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตสินค้าใหม่แล้วจะถ่ายลงอีก ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝั่งนี้มันก็เขียวๆอยู่นะคุณผู้ชม มีแต่พวกเฟิร์น ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ